หากหงส์แดง liverpool ต้องการที่จะนำเข้ามิดฟิลด์เบอร์ 6 ที่เก่งกาจเข้ามาแล้วก็ ผมก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับ พี่ตี๋วาตารุเอ็นโดนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์แบบแมนๆเลยนะครับต่อกระแสข่าวนักเตะใหม่ ที่หงส์แดง liverpool เนี่ยจะบุกเข้าสู่ตลาดซื้อขายนักเตะในซัมเมอร์นี้นะฮะและอย่างที่รู้กันนะครับเด็กหงส์ทั่วโลกรู้นะครับทีมงานสตาฟของหงส์แดง liverpool เนี่ยก็รู้ถึงปัญหานี้กันดีครับว่า liverpool เนี่ยมีปัญหาในสำหรับผู้เล่นตำแหน่งเบอร์ 6 เป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าแก้ไม่ตกเลยทีเดียว และในฐานะเจ้าของตำแหน่งเบอร์ 6 ที่ยืนอยู่ตอนเนี้ยอย่างพี่ตี๋เอ็นโดเนี่ยจะไม่ออกมาพูดถึงกรณีนี้เนี่ยก็กระไรอยู่ครับพี่ตี๋ได้บอกนะครับว่าถ้าพิจารณาจากอายุของผมแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะที่ liverpool เนี่ยจะนำเข้ามิดฟิลด์เบอร์ 6 คนใหม่เข้ามาที่ยังแข็งแกร่งอยู่แล้วก็ยังมีอายุที่น้อยเนี่ยยังมีความสดใหม่อยู่เข้ามาสู่ทีมเพราะว่าแน่นอนแหละครับมันจะทำให้ทีมเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมากนะครับและผมเนี่ยก็พร้อมที่จะแย่งตำแหน่งตัวจริงกับเขาด้วยแน่นอนแหละครับการเข้ามาของมิดฟิลด์คนใหม่เนี่ยมันจะนำมาซึ่งการแข่งขันอันเข้มข้นอย่าง